โอเคครับลูกศิษย์ครับ เรามาเรียนภาษาจีนกับ老师อาหลี่ป้าป่านะฮะอ่าในคลิปนี้นะฮะเราจะเสนอลี่จื้อหมิงเหยียนก็จะเป็นคำสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์ทุกคนครับนะในการเรียนในการใช้ชีวิตในการทำงานนะครับ เรามาดูด้วยกันว่าประโยคนี้อ่านว่ายังไง แปลว่าอะไรนะครับ แล้วมันสื่ออะไรบ้าง มาเรียนด้วยกันครับ自己选择的路，跪着也要把它走完นะคะแปลว่าอะไรกัน เรามาดูทีละตัวก่อนครับ เราค่อยมาแปลร่วมกันครับ แปลทีละตัวกับแปลร่วมกันอาจจะมีความแตกต่างนะครับ แต่เราจะพยายามสอนให้เรารู้เรื่องแต่ละตัว แล้วค่อยมาแปลเป็นภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับ自己คือตัวเดียวกันแปลว่าตัวเอง ตัวเราเองครับ选择คืออะไรครับ选择คือเลือก ทางเลือก choice นะฮะแต่คือของลู่คือเส้นทางถนนครับนะฮะกุ้ยกุ้ยคือคุกเข่านะคุกเข่าขอร้องคนอื่น แล้วคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเรียกกุ้ยกุ้ยใช่นะฮะจะกุ้ยจะก็คือคุกเข่าลงไป คุกเข่าอยู่นะฮะเย่เย่าเย่คือก็เย่าคือต้องป่าไปอยู่ที่มีป่าใช่ไหมไปอยู่ที่มีป่าอ่าเราใช้เป็นอยู่แล้วใช่ไหมอ่าถ้าคือมันโจคือเดินหวานคือสิ้นสุดหรือจบอ่าเราไปทีละตัวมันจะไม่รู้เรื่อง ทีนี้เรามาแปลเป็นภาพรวมนะฮะ自己选择的路เส้นทางหรือหนทาง ที่ตัวเองเลือกนั้น ต่อให้คุณคุกเข่าเดินมัน ก็ต้องเดินให้มันสด ก็ต้องเดินให้มันสุดทางครับ หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนตัดสินใจเลือกมันเองครับ ถ้าคุณเป็นคนเลือกด้วยตัวเองนะคะต่อให้มันจะยากลำบากแค่ไหนนะฮะคุณคุกเข่าคลานก็ต้องไปให้ถึงสุดทาง ก็ต้องไปให้ถึงสุดท้าย ก็ต้องไปให้ถึงเป้าหมายครับนะคะอย่างเช่นเราเลือกเรียนภาษาจีนใช่ไหมครับ เราจะมาบอกว่ายากไม่เอาแล้ว ไม่ได้นะครับรู้สึกครับ ต้องไปให้ต่อ ต้องไปให้ถึงระดับสูงสุดครับเอาให้สุดทางครับรู้สึกครับนะนี่คือเปลวนี้ เพราะฉะนั้นเปลวนี้ฝากให้รู้สึกทุกคนนะครับ自己选择的路，跪着也要把它走完นะคะโอเครู้สึกครับ ถ้าฟังคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ